มีไผ่รับ2ดอกนะครับเดี๋ยวให้ช่างคิวทาแป้งหน้าขาวนะครับ
ช่างคิวจัดไปนะครับ
Check one check one check one check อากาศ check check สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน AT เครื่องเสียงนะครับ วันนี้มีสินค้ามา flash sale จำนวน 10 รายการนะครับ ตั้งแต่ power mixer นะครับ ไฟพานะครับ ไปจนถึง power amp และดอกลำโพงเลยนะครับ ใครที่มองหาสินค้า flash sale อยู่นะครับวันนี้มีมาให้แน่นอนนะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ เอาไฟพามาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟพา 54 นะครับ ไฟพา 54 หลอดนะครับ เป็นหลอดแบบ 3 in 1 นะครับ3สีใน 1 หลอดนะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ 2,190 บาทนะครับมื้อนี้มาขาย flash sale นะครับ อยู่ที่ 1,890 บาท ตกไปตัวละ 900 กว่าบาทนะครับแอดมินจับเวลาเลยนะครับ มีเวลาให้แค่
5 นาทีเท่านั้น
5 นาที
อันนี้มีโหมดอะไรบ้างครับ
ตัวนี้จะมีในเรื่องของโหมด auto นะครับ ก็คือเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ หรือว่าต้องการให้มันเป็นตามเสียงดนตรีนะครับ ก็สามารถกดได้ที่หลังเครื่องเลยนะครับ นี่เมนูนะครับ สามารถเลือกโหมดได้เลย ปรับสีได้นะครับ นี่จะเป็นโหมด auto แล้วก็ enter เลยนะครับเห็นปะเอาไปใส่ห้องเสื้อครับ เสื้อผม
ตกแต่งห้องตกแต่งร้านอาหารผับคาเฟ่ต่างๆนี่สวยงามเลยครับ
1,890 บาทนะครับ มีให้จำนวนจำกัดด้วย
ครับ
นะครับ มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังได้ทีหลังนะครับ มาก่อนนั่งหน้า มาช้าได้ยืน
<laughs> ราคานี้คุ้ม
คุ้มอีเลย
สุดคุ้ม
ตัวต่อไป
อันนี้เป็นดอก 12 นิ้วของคานิ
เป็นรุ่น K21 ปกติอยู่ที่ 950 บาทนะครับ ราคาปกติ ถ้าราคาปกติจะอยู่ที่ประมาณ 749 บาทนะครับ คือราคาปกติที่ขายเมื่อนี้
โอ้ ระวังฟังเสียง
ปกติ 950 นะครับ วันนี้ขายเพียง 749 บาท 749 บาทรวมส่งอ่ะค่าส่งง่ายๆ50 บาทขึ้นครับ ค่าส่งเฉพาะค่าส่งนะครับ อันนี้ให้ส่งให้ฟรีเลยนะครับ เป็นสินค้าโอน เอาสดรับ 2 ดอก 3 ดอก 4 ดอก ให้แคปหน้าจอและ inbox มาที่แอดมินได้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดเด้อครับเด้อ มีไผ่รับ 2 ดอกนะครับ เดี๋ยวให้ช่างคิวทาแป้งหน้าขาวนะครับ มีคนอยากได้อยากชมสินค้าชิ้นไหนไหมครับ มาชิ้นต่อไปมาเบิ้งงูพี่น้อง ไม่ร้อยก่อน ซอยนะครับ ไม่ลอยจากแบรนด์ยูโกนะครับ
โยโก
ยูโกนะครับ รุ่น UB 218 UB 218นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ลอยขึ้นอยู่นะครับ UHF นะครับ
มีแหลกให้นำ
มีแหลกให้นำนะครับ ตามสังคิวเวานะครับ มีถุงมีแหลกมีกล้องนะครับ ภายในนะเปิดออกมามีงู เปิดเลยนะครับ
นี่ มีอะไร
ในตัวกล่องนะครับจะมีในเรื่องส่วนของนะครับเครื่องรับสัญญาณนะครับหนึ่งเครื่องนะครับ ใบ
มีบัตรรับประกัน
รับประกันหรือใบคู่กล่องนะครับ
ใบรับประกันสินค้า
ตัวนี้นะครับมีหน้าจอแสดงนะครับในเรื่องส่วนของความถี่นะครับ ไมลอยยูโกนะครับ UB 218นะครับปกติอยู่ที่ 3,460 บาทวันนี้ขายเพียง 2,690 บาทนะครับลดลง770 บาท
อุ้ย
เจ๋งแล้ว
เป๊ะมาก การรับส่งสัญญาณนะครับระยะหวังผลที่ได้ test กันมานะครับ test กันมานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 70-80 เมตรโดยไม่มีอะไรมาบังนะครับผมลองเดินดูแล้ว
ลองเลยเอาเสียง
โอ้ได้ซะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เสียงเรียกเหรอ
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
ก็เอานี้ลง
ทดสอบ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 เฮ้ยแค่นี้ก็รู้แล้ว
อ่า
ตัวนี้เป็นเสียงของไมค์ลอยนะครับ การปรับทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมแฟดทุกอย่างแฟดได้ตัวนะครับเดี๋ยวจะมาลองไมค์สายดูนะครับอันนี้เป็นไมค์ของวัฟเฟเดล นะครับวัฟเฟเดลนะครับทดสอบทดสอบเป็นได้ น้ำปลา น้ำปลาโอ้ยขายตัวนี้แหละ งานเบาก็ได้นะครับ ทดสอบ1 2 3 4 5นะครับวันนี้ก็มาสนทนานะครับในเรื่องส่วนของไมค์นะครับเป็นไมค์ยูโกนะครับงานเบาก็ได้นะครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลงนะครับทดสอบสวัสดีครับ1 2นะครับผ่านไป2 ปี ที่เป็นหนี้ธกส.ร้องเพลงก็ได้นะครับ หมดเวลา
หมดเวลา ต่อไปดอกลำโพงนะครับ
ดอกลำโพง PR Audio นะครับตัวนี้เป็น 40220 นะครับ18 นิ้วก้นคีบนะครับเห็นไหมพี่น้อง
แม่เหล็กสองก้อน
เห็นแล้วอย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับ
ของใหม่แกะกล่องเลย
ก่อนที่จะใช้งานนะครับผมแนะนำนิดนึงนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับลูกเอ้ย ดังนะลูก
เอาแป้งไหม
ลูกเอ้ยดังเถอะลูก นะครับด้านหลังนะครับเป็นแม่เหล็กขนาด2ชั้นนะครับ220นะครับ40220นะครับ220นะครับ2ก้อนนะครับมีก้นคีบระบายความร้อนนะครับและมีรูระบายความร้อนไว้คอยนะครับตัวนี้ อัดเบียดแน่นสะใจแน่นอนนะครับสายเด้าสายตื้นนะครับรถแห่นะฮะ ต้องการดอกลำโพง PR นะครับวันนี้ขายเพียง 2,990 แอดมินจับเวลาได้เลยมีคุณพี่รับ2 ดอกนะครับ
โอ้รับสองดอก
เอาคิวตามสัญญาให้รับ2ดอกมีไฟรับ2ดอกนะครับอย่าให้ช่างคิวทาแป้งหน้าขาวนะครับ ตั้งคิวจัดไปนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ รับไปแล้วนะครับถ่ายวิดีโอไว้นะครับในวันที่รับสินค้านะครับมีปัญหาจากการขนส่งนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนดอกใหม่ให้เลยนะครับมีปัญหาจากการขนส่งนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนดอกใหม่ให้เลย
จากปกติ 3,690 นะครับวันนี้ขายเพียง 2,990 บาทนะครับรวมส่งนะครับ
รวมส่ง ราคานี้รอรับหน้าเฮือนได้เลย รอเลยรอเลย รอแต่ว่าต่ออยู่
มีปัญหาจากการขนส่งนะครับ วันนี้เปลี่ยนดอกใหม่ให้เลยนะครับ
เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย
แมน หมดเวลา
โอ้หมดเวลาแล้ว
ขอบคุณลูกค้าที่
ขอบคุณคุณพี่นะครับ2ดอกนะครับต่อไปนะครับเป็นสินค้าชิ้นต่อไปนะครับ
ใส่ด้วยนะครับ
อันนี้สินค้าตัวใหม่
สินค้าตัวใหม่จาก NTS นะครับ B48 นะ
เพิ่งออกใหม่
เพิ่งมาเมื่อวานเลย
ครับเป็นไม้สายนะครับ
สดๆใหม่ๆเลย สวยมาก
ตัวนี้แถมสายมาให้ด้วยนะครับ5 เมตร
โอ้ใสยาว
ยาวปะ
ยาวขนาดอันนี้ของใหม่ๆสดๆจากโรงงานเลยครับ
ครับ
มาฮอตร้านเมื่อวานนี้
เมียนครับ
เมื่อนี้เขาปล่อยเลยราคานี้
เมียนครับหัวไม้ของ NTS นะครับ299นะครับเฉพาะสายกับ200นะครับ ตัวไม้นะครับลองว่าแบบโบไซตะกอดู
ทดสอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบ
กันยังเสียงดีคือเก้า
เสียงดีขึ้น
299นะครับพร้อมสายพร้อมใหม่พร้อมกล้องนะครับ
อันนี้เราคืนกำไรให้ลูกค้าคืนกำไรให้ FC ไปเลย
ใช่ครับ
สำหรับร้าน AT เครื่องเสียงของเรา
ใจถึงพึ่งได้นะครับ
ใจถึง
ไม่ใช่ร้านเรา เบิ้งสเปคไม้นะครับ500โอห์มนะครับตอบสนองความที่นะครับ50 เฮิร์ตซ์นะครับเป็นของพี่ตอมนะครับ
ใส่เบิ่งดูน้ำพี่ทำ
ของง่ายดี ความที่ต่ำนะครับมันก็สามารถตอบสนองความถี่ได้นะครับ คือที่ไปความถี่สูงนะครับ 15 เฮิร์ตซ์นะครับก็สามารถที่ได้ขึ้นกันนะครับ
หรือว่าใครยังตัดสินใจอยู่กับแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไปตัดสินใจไว้ก่อนนะครับ อย่างเงี้ย
ส่งหมดเวลา
หมดเวลา รีบแคปเลยครับรีบแคปเลย300มีทอน
อ่าฮะ
รอรับหน้าบ้านได้เลย
บาทหนึ่งสินค้าชิ้นต่อไปเป็นลำโพงจาก NTS นะครับ15 B7 นี่น้ำมันหัว B75 นะครับตัวนี้เติมแทนแก๊สโซฮอล์ได้
DB75 ฮะ
ปกติ 1,250 บาท ปกติ 1,250 บาทนะครับดอกลำโพง15 นิ้วนะครับดอกลำโพงขนาด800 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น15นะครับ DB 75นะครับเพราะเสียงไฟเปลี่ยนเลยพี่น้อง ใครมองหาลำโพงนะครับ800 วัตต์นะครับ ตัวนี้400 วัตต์ IMS นะครับ
รุด
จากปกติ 1,000 จากปกติ 1,250 บาทวันนี้ขายเพียง
เสียงคืออยู่ในฮอนใช่ปะ เพราะว่าโมมีอะคูสติกหลังเราไว้คอย3นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ75นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่น B75 ไงไว้คอย75 นิ้วนะครับโคมปั๊มนะครับ400 วัตต์ RMS นะครับ ตัวนี้ 400 วัตต์ RMS นะครับ สูงสุดที่ 800 วัตต์นะครับ รับกำลังขับสูงสุดนะครับ หมดเวลา
เอาหมดเวลาแล้วรีบแคปหน้าจอเลยนะครับ
เอาแคปแม่แคปแม่แคปได้แคปได้
990 บาท 990 บาท
ยิ้ม แชะ
เออ
ทันแล้วเมื่อกี้ โอ้ยทันเห่าเลย
ตู้ลำโพงอเนกประสงค์
ตู้ลำโพงอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้มีไฟด้วยนะ
โอ้ตัวนี้ใหม่มาใหม่เหมือนกัน
มีไฟวิ่งข้างเหมือนผับ น่ารักเหมือนโคโยตี้ เซ็กซี่เหมือน PR ใจป่าเหมือนผม power mixer นะครับ จาก Soundwave นะครับ PM 400 นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์หวานๆเลยนะครับ
ตัวนี้
ข้างใน
ของไม่เคยค้างร้านเลย
ไม่เคยค้างเลย
มาปุ๊บหมดปั๊บ
เราสั่งน้อย
อ้าว
ไม่รอช่องก่อนเหรอ
เอาเล่นก่อนนะครับ เล่นก่อนได้เปรียบ
เล่นก่อนหาก่อน
power mixer นะครับ PM 400 นะครับ เป็นมิกเซอร์ขนาด 300 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ 300 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ 15 นิ้วข้างละ 2 สบายสบาย
โอ้
หมายถึง power amp นะ เอาตัวนี้ก็ได้คุณเล่น
อ๋อ
เดี๋ยวเราขับ 18 ให้ดูเลย
เดี๋ยวครับ 18 ให้ดูเลยนะครับ ถ้าควันขึ้นก็หาร 3ไม่มีแน่นอนนะครับ
ไม่มีความ
ไม่เหลือ ไม่มีนะครับ
บอก
เบิ่งหน้าตาก่อนบอก
หน้าตาก่อน
ดูหน้าตาก่อนนะครับช่างคิวนะครับ ก็จะหน้าขาวๆดูหน้าตา power mixer นะครับ ตัวนี้เป็น power mixer นะครับ ขนาดนะครับ 4 input นะครับเป็นรุ่น PM 400 นะครับ ตัวนี้เป็น combo jack นะครับสามารถเสียบได้ทั้ง XLR และหัวโฟนนะครับ ในเรื่องส่วนของ gain input นะครับ จะมีในเรื่องของสไลด์นะครับเร่งเสียงลดเสียงนะครับ การปรับโทนนะครับ เสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสนะครับมี aux มาให้1ช่องนะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็สวิตช์แผนซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม mute นะครับ ปิดเสียงอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เมื่อต้องการปิดเสียง สมมติไม่อยากเอาสไลด์ลงอ่ะปิดเสียงเลย กดปิดนะครับให้ไฟแดงติดนะครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน AT เครื่องเสียงนะครับใครที่มองหาเอฟเฟกต์ซิบๆอยู่นะครับ เช็คทดสอบทดสอบทดสอบ เช็ค one two one two วันจันทร์อังคารพุธเช็คเช็ค ช่างคิวลองร้องเพลงไหม
สุดยอดอะไร
หมดเวลา
โอ้หมดเวลาแล้ว
นะครับ 4,490 บาทแคปหน้าจอโอเคหมดแล้ว
พังแล้ว
ตัวต่อไปมาแล้วนะครับ
สุดยอดจริงๆเลย
มาต่อกันที่คอสนะครับ
คอสนะครับ
ตัวนี้เป็นคอสของคมสันนะครับ
2 3 4
2 3 4 XL 2 ทาง 3 ทาง 4 ทาง เมื่อกี้ชมคอสไป คราวนี้มาชมราคา ปกติ 2,450 บาทนะครับ ปกติ 2,450 บาท วันนี้ขายเพียง 1,590 บาทเท่านั้นเอง 190 บาท
590 บาท
ลดลง860 บาท
โอ้
ลดลงตั้ง860 บาท
รอรับหน้าบ้านได้เลย
ยกให้เขาแคปหน้าจอนะ
อ่ะหนึ่งสองสามแชะโอเค
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
เรียบร้อย
ยอด
1,590 บาทนะครับ
1,590 บาท
นี่น่าใช้ยังไงครับ
ตัวนี้น่าใช้ยังไง อ่ะตัวนี้ในเรื่องส่วนของเสียงนะครับ เทียบกับบางรุ่นได้เลยนะบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมเคยใช้ไหมก็เคยใช้อยู่นะครับแต่ใช้รุ่นอื่นนะฮะ ก็ไม่ใช้รุ่นนี้ไง
อ๋อ แต่ว่าถ้าราคานี้
เอาครับ
อ๋อ เอาคอร์ส
เอาอย่างอื่น หมดเวลา
หมดเวลาแล้วครับ
มาดู power amp ครับ power amp ตัวนี้นะครับ
นะครับ
เป็นสินค้าใหม่แกะกล่องเลย power amp จากแบรนด์ Pro Eurotech นะครับ
โอ้ตัวนี้ขายดีมากเลยนี่
Pro 1800นะครับ
มา
ตัวนี้ขายดีมากนะครับ
มาทีไรหมดตลอดเลย
หมด
หมดตลอดเลย
ใช่
ทำไมเหรอคนซื้อเยอะไง
ใช่ใช่
อะไรเนี่ย
สเปคนะครับ อยู่ที่180วัตต์ที่8โอห์มนะครับตัวนี้นะฮะ180วัตต์ที่8โอห์มนะครับ260วัตต์ที่4โอห์มนะครับตัวนี้เป็น
ตัวนี้เป็น
power amp class H นะครับ เป็น power amp class H นะครับตามสไตล์ class H นะครับถ้าขับเบสก็นุ่มขับกลางก็หนาๆใสๆนะครับ แต่ผมชอบนะของ class H เนี่ย เงียบกริบ ปกตินะครับอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับวันนี้ขายเพียง 3,300 บาทเท่านั้นเองรวมส่งเลย 3,300 รวมส่งนะครับ ผมบอกเลยว่ามือสองยังไงก็ต้อง 3,000 อยู่แล้ว มือสองต้องมี 3,000 ขึ้นนะครับ power amp ตัวนี้นะครับมือสองต้องมี 3,000 3,000 ขึ้น
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
3,300 บาท
อุ้ยในการมือสองเนี่ย
แต่เราเป็นมือถึงไงมือหนึ่งรับประกันด้วย
อ่า ของใหม่ๆเลย
ของใหม่แกะกล่องนะครับ 3,300 บาทรวมส่งนะครับสินค้ามือหนึ่งใหม่แกะกล่องเลย 3,300 บาทรวมส่งนะครับ
หาที่ไหนได้
ไม่รู้มันจะ
คุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมากๆ15ข้างละ2 18ปั๊มข้างละ2หรือว่าจะขับ12นิ้วเสียงกลางใสมากชัดมากนะจ๊ะ ไม่ว่าจะทำเสียงแบบไหนนะครับการเปล่งเสียงของลำโพงที่ ออกจาก power amp แท่นนี้นะครับทำให้เสียงแบบโอ้โห สะใจมากเลยจอร์จ
สำหรับหรือว่า FC หรือว่าลูกค้าท่านไหนเข้ามาชมก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันมาได้ฝากให้กำลังใจกับเรา
ครับ ครับ
ได้ร้าน AT เครื่องเสียงผม
ครับ ครับ
ช่างคิวและ
ครับ
ช่างเบิร์ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและคอมเมนต์ทักทายมาได้นะครับ
ครับ ครับ
ครับอย่าเงียบครับ
จะฟังเราอยู่
ผมใจไม่ดีนะครับ สินค้าดีๆใหม่แกะกล่องแถมคุณภาพย่อมเยาโอ้ยราคาย่อมเยา คุณภาพดีราคาย่อมเยาอันนี้โอ้ยพูดผิด อะไรเนี่ย
หมดเวลา
หมด เวลาแล้วนะคร
หมดเวลาแล้วนะคัรับ
บ
ตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้ตู้ลำโพงอเนกประสงค์ที่ท่านรอคอยและคอยรอ
คอรอ
อะไร
ตัวนี้นะครับเป็นตู้ลำโพงจาก NTS นะครับเป็นตู้อเนกประสงค์นะครับมี power amp ในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับความไวเสียงอยู่ที่ 98 เดซิเบลนะครับบวกลบ 2 dB นะครับตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์ไปจนถึง 18 kHz นะครับตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงขนาด 15 นิ้วนะครับ tweeter นะครับ 1.34 นะครับ
อ่า
15 นิ้ว 2 way 300 วัตต์นะครับอ่ะแกะกล่อง มาดูตู้ลำโพงกันนะครับตัวนี้นะครับมีหูลากนะครับในการลากเก็บนะครับหรือว่าต้องการย้ายที่นะครับมีหูลากให้ด้วย ตัวนี้นะครับเป็นในเรื่องส่วนของ Input นะครับมีบลูทูธนะครับ MP3 นะครับสามารถจับบลูทูธได้สามารถตั้งค่าผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับในการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ปรับ EQ ของตัวมันได้เลย นะครับ Input นะครับมีให้ทั้งหมด4 Input ใหม่นะครับอีก2 Input ใหม่นะครับเป็นแจ็ค RCA ในกรณีที่ต้องการเสียบเป็น in แบบ RCA แล้วก็อีกตัวก็สามารถใช้ได้
อืม
เช่นเดียวกันนะครับLine Output นะครับมี2ตัวสามารถลิงก์ไปหากันได้นะครับมี3ตัวลิงก์ไปหากันได้หรือมี10ตัวสามารถลิงก์ไปหากันได้
โอ้
นะครับหรือสามารถลิงก์ไปหายัง Power Amp ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ สุดยอดเลยครับ
โอเค ปัง
โอ
ดูที่ไฟห้น้านะฮะ ไฟหน้าเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกเป็นซีนอนนะครับ คนละเรื่อง
มีไฟตัดหมอกด้วยเหรอ
ตัวนี้สามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์ได้นะครับตั้งค่า EQ นะครับบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเพื่อทำการ เปิดเพลงนะครับเปิดให้ฟังเสียงเฉยๆดีกว่า
ครับ
เฮ้ย
ยัง
มาฟังเสียงนะครับไม่ใช่มาดู ตัวไฟ LED นะครับสามารถเลือกโหมดได้นะครับว่าจะให้มันกระพริบตามเพลง หรือว่าให้มันวิ่งแบบเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับเพราะเป็นหลอด RGB นะครับตัวนี้ไม่มีแบตในตัวนะครับดูว่า ลำโพงขนาด 15 นิ้วนะครับเดี๋ยวใช้ไมค์ตัวนี้ด้วย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เช็คเช็คทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 นะครับตัวนี้มี Echo ให้ด้วยนะครับทดสอบ 1 2 3 4 5 นะครับ
หมดเวลาแล้วนะครับ
หมดเวลานะ
โอ้โหรีบแคปเลยนะครับแคปหน้าจอไปเลย
ครับหนึ่งสองสาม
อ่ะก็มาถึงช่วงท้ายเวลา นะครับ flash sale นะครับ ปกติเราจะมีกันในวัน
อังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์
แล้วก็
ช่วงเวลานะครับ ในเรื่องส่วนของช่วงเวลานะครับ เราจะแปะลิงก์หน้าเพจนะ
ครับ
เราจะแจ้งในหน้าเพจนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ
เราจะแจ้งในหน้าเพจ รอติดตามทางหน้าเพจได้เลย
ท้ายไลฟ์สดนี้นะครับ ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับ ผมกับเจ้าคิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับกำลังเปิด